รถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มองหารถยนต์เครื่องยนต์เดิมๆ แต่ราคาเบาๆ แค่หลักหมื่นใช่ไหมคะ มาแล้วค่ะ คันนี้เลยค่ะทุกท่าน รถบ้านๆ Toyota Vios นะคะ แจ้งจดทะเบียนในปี ศูนย์แปด รถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องเดิมเกียร์ออโต้นะคะ ทรงสวยดูดีใช้งานดีทนทานและประหยัดค่ะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแต่งนะคะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ โช้ค สตรัท emotec แบตใหม่ไม่มีไฟโชว์ กระจกขึ้นลงครบ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ จะมีแต่งมาบ้างนะคะ เล็กน้อยค่ะ แต่ยังเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ล้อแม็ก ที อี ขอบ สิบห้า ฝาคาร์บอน เอกสารครบค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ราคาคันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สนใจโทรคุยโดยตรงด้วยตนเอง ติดต่อได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป และอย่าลืมนัดหมายไปดูตัวรถด้วยตนเองด้วยนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถให้ชัดเจนกันนะคะ สวัสดีค่ะ